ที่สองครับในคู่ของประเทศไทยและสปปลาวประเทศไทยนำหนึ่งสปปลาวตามหลังอยู่หนึ่งผมเชื่อเลยว่าเกมนี้เด็กลาวเอาคืนแน่นอน ขอกำลังใจให้กับสปปลาวหน่อยเร็วเฮ้ยขอกำลังใจหน่อยหัวใจรัวๆเด็กลาวธงลาวอยู่ไหนเดี๋ยวขอกำลังใจกับประเทศไทยด้วยคนละหนึ่งหัวใจกับประเทศไทยและนี่คืออารีนาในเกมที่สองครับการเจอกันในอารีนาวันนี้ต้องขอบคุณคนดูที่เข้ามาดูครับทั้งหมดน่าจะพันกว่าคนแล้วเนี่ยขอบคุณมากๆและนี่คืออารีนาพร้อมแล้วไปลุยกันเลย let's go ไป เอาครับตัดเข้าสู่การเจอกันของประเทศไทย และสปปลาวในเกมที่สองครับเกมนี้เด็กลาวต้องจบให้ไวครับถ้าไม่อยากคาใจต้องจบก่อนหนึ่งทุ่มห้าสิบนะครับบอกเลยครับว่าต้องรีบจบนะครับต้องรีบจบจบให้ไวเด็ดขาดเกมนี้เด็กไทยเองก็ต้องเอาชนะให้ได้ถ้าอยากชนะสปปลาว สองศูนย์ นะครับตอนนี้ในฝั่งของประเทศไทยครับน้องของ ทรี อ่า ทรี อี ทรี เนี่ยคนแรกครับ ทรี ทรี ครับจาก อี ทรี ครับน้องของเซนิเนี่ยเซนิยันลูครับจาก ดับเบิลยู เจนเนี่ยทูน่าครับจากฮาสครับแล้วก็พร้อมกับน้องของกเลียวซิกครับจาก บี แอล เอช ก็ท้ายเป็นน้องของลูมาครับจาก เอฟ แอล เอฟ ครับในฝั่งของประเทศไทยครับและนี่คือในฝั่งของสปปลาวครับสปปลาวมีนินจาครับด้านของเทวไลครับพร้อมกับเราดาร์กเบบี้ครับมากับคิวกอนและนี่คือสโมสรที่ตึงมากๆอีกหนึ่งสโมสรของสปปลาวยำพระได้เนี่ยพร้อมกับด้านของเดลไลครับจาก ที จี อี เนี่ยด้านของกเวนชาน่าเนี่ยคนสุดท้ายครับน่าจะเป็นเจ้าบอยครับในฝั่งของเนี่ยสปปลาววันวันเคเบิลเนี่ยเนี่ยมี line up ในฝั่งของสปปลาวนี่ก็ตึงพอสมควรครับในเกมนี้ประเทศไทยแบนบรามอนกับซีซีเข้าไปเปิดกระโตนอากาศมาครับไม่ค่อยได้เห็นในการแข่งขันเท่าไหร่ครับในฝั่งของประเทศไทยครับสปปลาวแบนนาน่ากับดาวรุ่นนองครับมาดูว่าเด็กลาวเกมนี้จะเอาหนึ่งเกมจากประเทศไทยได้ไหมจะตีเสมอได้หรือเปล่าในไอน่าวันนี้ครับโอ้แล้วโดนแบนนาน่าไปก็หมดสิทธิ์เลยครับพลัง damage เวทของนาน่าครับอ่ะตอนนี้ขอคนหนึ่งหัวใจครับใครเชียร์ไทยขอคนหนึ่งหัวใจขอบคุณใจส้มที่ส่งมาให้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ดอกกุหลาบนะครับขอบคุณมากๆดอกกุหลาบเด้งตัวขึ้นมาใครมีดอกกุหลาบส่งมาใครกดหัวใจก็ฝากกดหัวใจรัวๆด้วยนะครับ <coughs> นะตอนนี้ในฝั่งของประเทศไทยครับใจเย็นๆเนี่ยใจเย็นๆเนี่ยใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเด้ออย่าทะเลาะกันเด้อเอออย่าทะเลาะกันนะรักกันรักกันนะใครที่ toxic report เข้ามาเนี่ยใจเย็นนะครับก็ยังไงก็เชียร์กันเนี่ยรักใครก็เชียร์กันนะครับอย่าไปทะเลาะกันนะเชียร์กันดีกว่ารักกันดีกว่าอย่าไปทะเลาะกันเลยแล้วรักกันเด้อรักกันเด้อเนี่ยตอนนี้แอดมินส่งเรื่องมาแล้วนะใครที่มีปัญหานะขออนุญาตเนี่ยแบนข้อความไปนะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าอย่าเด้ออย่าเด็ดขาดเด้ออย่าเด็ดขาดเนี่ยอย่าเด็ดขาดนะขออย่างเดียวอย่าเด็ดขาดเออโอ้โหเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับแม่นี่ทางด้านแอดมินบอกว่าทางด้านแอดมินบอกว่า ให้อะไรนะผิวคำนะผิวคำเป็นแอดมินเลยวันนี้นะผิวคันเอาผิวคำใช่ไหมผิวคำจัดการผิวคำนะหน้าแอดมินบอกผิวคำจัดการหน่อยนะเออลบไปเลย <laughs> โอ้น่าไลฟ์โอ้เดือดจริงวันนี้เดือดมากใจเย็นใจเย็นรักกันนะเพื่อนใครเพื่อนใครเมาเอาออกไปก่อนนะกลับบ้านเด้อสูเออกลับบ้านกลับบ้านพาเพื่อนกลับบ้านก่อนเร็ว <laughs> อย่าทะเลาะกันโอ้โหใจเย็น โอ้ใจเย็นครับใจเย็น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  เนี่ยอย่าทะเลาะกันทะเลาะกันเนี่ยไอ้ผิวคำจัดการผิวคำ แบนเลยผิวคำแบน <laughs> เออใจเย็นๆเออรักกันนะครับโอ้โห สวัสดีครับแม่วันนี้เดือดจริงโอ้โหใจเย็นนะครับรักกันไว้ทุกคนรักกันโอ้โหใจเย็น โอ้รักกันรักกันเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหอย่าทะเลาะกันเด็ดขาดนะทุกคนนะรักกันนะเมืองพี่เมืองน้องไม่ได้เลยเออเอ้าเดี๋ยวตอนนี้เราก็ปล่อยให้เจ้าที่เขาจัดการแล้วกันเนาะในฝั่งของประเทศไทยแล้วก็ในฝั่งของสปป.ลาวครับในฝั่งของประเทศไทยเดี๋ยวมีฟราซ่าครับครอนครับคังราครับปรากิโตนะครับแล้วก็ใน ฝั่งของหน้าของสปป.ลาวเดี๋ยวประเทศไทยปาเกโตคังรานะครับฟราซ่าครอสกัตโตรกัดนะส่วนสปป.ลาวครับมีหน้าของซาเวียนะครับแล้วก็มีฟรังโก้ครับเบรียทิกแฟนดี้แล้วก็เป็นราบูราบูนี่คือผู้เล่นของสปป.ลาวครับมันแน่ครับเกมนี้สปป.ลาวต้องกลับมาให้ได้ครับ สวัสดีครับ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 หัวใจกันเข้ามารัวๆนะครับหัวใจกันเข้ามารัวๆเด้อนะครับตอนนี้มาดูว่าเกมนี้สปป.ลาวตีเสมอได้เกมสามสนุกแน่นอนรับประกันความมันแต่ต้องมาลุ้นกันว่าเด็กลาวจะกลับมาได้ไหมและนี่คืออารีนาในเกมที่สองครับ เอาละครับในเกมตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเกมที่สองสปป.ลาวกับประเทศไทยเดี๋ยวสกอร์ตอนนี้ประเทศไทยนำหนึ่งครับสปป.ลาวยังตามหลังอยู่เกมนี้ต้องกลับมาให้ได้ครับเด็กไทยกับเด็กลาวบวกกันมันแน่นอนและนี่คือ Arena of the Day ในการเจอกันของประเทศไทยและสปป.ลาวครับ มาดู line up ในฝั่งประเทศไทยบ้างครับประเทศไทยครับทูน่าครับเล่นเป็นฟราซ่าครับในป่ามีสามคนครับอย่างแรกคือ อี ทรี จาก ที ที ครับเล่นเป็นประกันประกาศครับมีหน้าของเซนิยาลูครับในอ่าเซนิยายุครับในจากหน้าของ ดับเบิลยู จี ฟรังโกแอนด์ฮุกดึงเลนบอลมาก่อนครับเดอะไลท์จาก ที จี โดน trade ออกไปครับมีในป่าอย่างปราเกโตครอสครับในเลนกลางราซาเวฟใส่ทันทีครับด้านบนคากุระครับ offlane ครับจากหน้าของ บี แอล เอส ครับแต่ว่าสองลาวเข้าลาปูลาปูครับคิวกอร์ครับจากพระนายครับในป่ามีหน้าของ เนี่ยกวินชนะครับเล่นเป็นแฟนนี่เนี่ยเลนกลางซาเวียครับของ ฝั่งของสองลาวก็นินจาครับ โลมิงครับเป็นเดอะไรครับแล้วก็ด้านล่างนักกิงครับเบบี้แล้วดาร์กเบบี้ครับจากพีจีครับทีมงานจากพระไรครับโดนครอสกดโอ้โหโดนกดหนักพอสมควรครับครึ่งหลอดเดี๋ยว ก็ไม่แน่ครับว่าในห้องอาจจะสัญญาณหน่วงกันบ้างนะยังไงก็เนี่ยเป็นกำลังใจกับน้องด้วยครับแล้วไอ้ฮุกดึงมาครับเจอเดอะไลท์เข้าไปหนึ่งทีครับเราดูครับสไลด์เข้าไปเบียทิกยิงอัดเข้าไปพร้อมกับแฟนนีทอร์โดไซด์มา first blood แรกเป็นเบียทิกของซอฟเรา เด็กลาวเอาก่อนเลยครับในฝั่งของซอฟลาวครับเด็กลาวครับเล่นกับประเทศไทยก่อนครับเป็นล่างครับ ตอนนี้ต้องมาดูกันแล้วว่าจะเป็นยังไงครับด้านบนนี่รีคอยัดกันเข้าไปแล้วครับแม่เป็นการรีคอสบายดีครับกับรีคอสวัสดีเนี่ยเป็นการทักทายกันนะในการรีคอตรงนี้เนี่ยนี่ครับแปลว่าสวัสดีครับสวัสดีกับสบายดีเนี่ยปาเกโต้เข้าไปครับน็อกเอาท์ไซด์กับฟลิกเกอร์โยกเดียวดิจาจากเทลไลอาจารย์โกโจสรูครับเจอกับด้านของแมนนี่ปะเกียวครับ โอ้ด้านล่างนัวจัดครับโดนทอโดไซด์ของแฟนดีเข้าไปครับเรียบร้อยเสียตัวกันแล้วสอบเรามาแล้วปราเกโตต้องรีบ combo เก็บใส่ครับรอใช้น็อกเอาท์ไซด์ครับตอนนั้นมีโลมิ่งอย่างฟรังโก้ครับ ลาปูด้านบนครับ <coughs> โอ้โหตอนนี้นี่ บอกเลยว่า ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดหัวใจด้วยครับเพราะว่าในเกมนี้สองเราต้องการหนึ่งเกมครับโดนไป สองศูนย์ ครับประเทศไทยครับอ้าวไปเสีย offlane ให้กับเราสองเราครับแล้วเป็นคาราก็ trade คืนไปเหมือนกันเสียทั้งราปูเสียคาราครับทิ้งอัลเบลล่ากับเราประเวียนออฟไฟเตอร์ครับตัดมาที่เต่าครับประเทศลาวสามคนของสปลาวปราเกโตมีน็อกเอาท์ไซด์ฟราซาเปิดฟินิกอัดเข้าไปครับแล้วแฟนนี่ดึงทอโดไซด์ไม่ทันครับอุ้ยพยายามจะปล่อยซิลเคเบิลหนีอันนี้เป็น skill ของฟราซาครับไม่ทันครับไปเสียอะไรกับประเทศไทยอีกแล้วครับเกมนี้ประเทศไทยก็ได้ในการ fight ที่เลนเต่าครับด้านล่างเบียร์ทิกกดด้านคอร์ดเละเทะเหมือนกัน ดักส์เบบี้จากพระนายครับต้องระวังเพราะมีปิดจากด้านหลังฟิกเกอร์โยกได้เบียร์ทิกต้องสไลด์หนึ่งทีมีเดลไลส์ครับกัดโตนะกัดจัมเปอร์ครับเข้าไปสามคนมีปราเกโตที่ตามมาแล้วเป็นเดลไลที่ไปช่วยหน้าของเบียร์ทิกกับเจอฟิกเกอร์ของฟราซาฟราซาเก็บดาวเบียร์ทิกออกไปครับในกลางมีนินจาครับช่วยไม่ทันเหมือนกันครับแฟนดีดึงซิลเคเบิลกับทอโนไซครับปาใส่ทูน่าครับแล้วเจอคอกลับมาจากอีทรีครับแล้วมีฟราซาเปิดฟินิกอัดเข้าไปยังไม่จบด้านบนลาปูยัดเข้าไปเก็บเขาเราออกไปและนี่คือซอปอปลาว โอ้โหวันนี้ทั้งในจอและนอกจอมันเดือดเว้ยเฮ้ย ในสนามก็เดือดครับในคอมเมนต์ก็เดือดพอตัวเนี่ยแต่ยังไงก็พิมพ์ให้มันเนี่ยสุภาพกันหน่อยเนี่ยเดือดได้แต่อย่าแรงเนี่ยตอนนี้หน้าไลฟ์กับในเกมนี่เดือดพอกันเนี่ย โอ้โหอะไรครับสไนเปอร์จากเรียทีครับเช็คไลน์ครับมีฟรังโกโรมิงครับสองลาวเกมนี้เดินเกมสวยครับเด็กลาวครับโอ้ต้องการเสมอก่อนเลยครับสองลาวครับถ้าจบไวได้เกมสามมันแน่นอนแล้วโดนเข้าไปใส่ครับปลาปูกดบราเวียนออฟไฟเตอร์ครับสองต่อหนึ่งเด็กไทยกับเด็กลาวดาวแรงจากซาเวีย
ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
โอ้โหในเลนบนครับดาวคิวกอสครับพร้อมกับดาวของเกาเอชนะครับแฟนนีเข้าไปดึงซิลเคเบิลกับทอนโอไซลากสวนกับปราเกโด จะไปต่อยสวนด้วยครับเรโดครับ damage ก็ยังแรงครับเรโดครับต้นเกมมาฟราซาเปิดฟีนิกซ์อัดเข้าไปใส่เราซาเวียแต่ด้านล่างโดนกดอีกแล้วครับโอ้เด็กลาวครับในเลนล่างเลนทองค่อนข้างที่จะตึงพอสมควรนะประเทศไทยมีปัญหาแน่นอนครับในเลนทองแฟนนี้เข้าไปกดฟราซาได้ลาปูเก็บเราเข้าร้ายครับตอนนี้ต้องเปิดทอนครับเข้าไป combo คอมจอยได้หรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้เล่นกันที่เลนล่างเอาละครับตอนนี้แลกกันช็อตต่อช็อตครับเดือดชนเดือดครับประเทศไทยและซอลาว โอ้โหต้องพยายามที่จะดึงเกมก่อนนะประเทศไทยครับตอนนี้ด้านล่างนี่ King of Golen ต้องยกให้ Dark Baby ครับคือแกกดครอสได้ตลอดเลยครับนี่ครับผู้เล่นอย่างหน้าของประเทศไทยอย่างหน้าของ วี จี ตัวแทนจาก วี จี นี่ยืนเล่นลำบากมากครับ ต้องดูว่าจะเล่นยังไงครับประเทศไทยครับเราสอบเราไปดึงเต่าครับเลนกลางเสียซาเวียให้กับด้านของฟราซาแฟนนี้ดึงซิลเคเบิลกับทอโดซ้ายไล่ปาดมาจะไล่กดคอร์สเบสิงดัตครับกดมิลเลอร์ลอดออกมาได้ในฝั่งของเด็กไทยเข้าไปบวกกับฟรังโกแล้วเป็นเบียร์ทิกเก็บได้ก็ไปโตแล้วเบียร์ทิกเก็บเต่าไปได้เหมือนกันดาร์คเบบี้จากพระนายครับโดนครับอุ้ยแล้วกระโตต้องวิ่ง sniper จากเบียร์ทิกเกือบดับเหมือนกันครับแต่ยังกลับมาได้ การโตอากาศเกือบล่วงครับโอ้โหแล้วเจอ sniper ของเบียร์ทิกครับในห้านาทีตรงนี้แรงจัดครับ เคลียร์ wave ในเลนล่างนาทีครับด้านบนลาปูอย่างคิวกอสครับลากยาวๆครับเคลียร์ wave ยังต่อเนื่องครับในเลนกลางฟราซ่าครับทุนหน้าก็เทรนเนอร์นินจาไปเปิดวิ่งไปวิ่งครับบินหาเลยครับคิวกอสเติมกลางครับเคลียร์ wave ครับ โอ้โหเด็กลาวเกมนี้เซตทีมกันมาดีจริงๆครับการเงินนี่เด้งไปหมื่นแปดครับประเทศไทยหมื่นสี่ครับคาราด้านบนครับเคลียร์ wave ครับแล้วตัดมาด้านล่างบังโก้ไล่เก็บงานเสียตัวยังคอร์สไปอีกแล้วเลนทองโดนกดหนักมหาศาลครับหลังมีคิวกอสครับเข้าไปบราเวียนออฟไฟเตอร์สไนเปอร์จากเรทิกมากันตนอากาศคอใส่โดนฟราซ่าอันเบสกิลสวนทันทีแล้วไอฮุกของฟรังโกฟราซ่าเก็บลาบูลาบัวไปเดอะไรเอกประคองให้ครับสอบเราโถมยาวๆครับ โอ้โหเล่นไม่ไหวครับเกมไวจัดครับตรงนี้ครับ บอกเลยว่ามันเกินไปครับในเกมนี้ครับและสามคนเข้าไปเคลียร์ tower คอมโบคอมจอยเข้าไปดาร์คเบบี้เดอะไลท์ครับดีจ้าด้านบนแฟนนี้ต้องกลับครับโอ้เขาละจะเอา tower คืนให้ได้ครับเดินเลนกัน เดือดจริงๆครับทั้งไทยทั้งลาวครับ เดินหากันแล้วครับนินจาครับเดอะไลท์ครับ ทีมงานของซอฟลาวครับขากุลาครับทิ้งเคลียร์ขีบทันทีอุ้ยแล้วไปเจอ combo ของซาเวีย sniper เม็ดเดียวครับลา damage เป็นของซาเวียของซอฟลาวด้านล่างแฟนนี้เล่นกับครอสครับครอสมีมิลเลอร์อยู่จะโยกหลบเจอดาวแรงของซาเวียเจอจุกหนีทันทีเด็กไทยพยายามจะหนีแฟนนี้ครับโอ้แล้วทิ้งมิลเลอร์ถอยกลับมาลาปูเบรกและเคลียร์หน้าของครอสออกไปราเกโตไล่เก็บหน้าของสองลาวได้ฟราซ่ากดหน้าของฟรีนิกอัดเก็บหน้าของซาเวีย แลกกันทุกเลนเลยครับในเกมนี้ครับ โอ้แลกกันทุกเลนเลยครับบวกกันมันจริงครับในคู่นี้ครับระหว่างเด็กไทยกับเด็กลาวครับ แผ่นนี้ทอโดซ้ายครับ จัดการ wave อย่างรวดเร็วครับด้านบนทิ้งอัมเบล่าใส่ดาวเบบี้ครับสไลด์มามี sniper จากเบียทิกแล้วกัดต่อไปโดนแล้ว sniper ล่วงเลยครับเม็ดเดียวของดัสเบบี้เป็นทางของฝั่งสองลาวที่ทำได้แม่นกว่าครับดาวเบบี้รอกดต่อแล้วดาวได้ซาเวีย ในเลนบนเล่นยากจริงครับโอ้โหเบียทิกแม่นจัดครับต้องบอกเลยว่าเบียทิกแม่นมากครับ โอ้เด็กลาวพยายามที่จะเจาะ tower ครับประเทศไทยตอนนี้งานหนักเลยครับแล้วปาเกโต้ด้านล่างเข้าไปน็อกเอาท์ไซด์มีลาปูลาปูครับเก็บครอสออกไปครับนี่ครับโดยความกดดันของสองลาวต้องการเสมอประเทศไทยให้ได้ครับเพื่อไปวัดกันในเกมสุดท้ายครับเจ็ดนาทีเจ็ดต่อสิบแปดครับการเงิน สองหมื่นหกพัน ต่อ สองหมื่นครับ โอ้โหตอนนี้ใครเชียร์สองลาวธงลาวต้องมาครับธงลาวต้องมาครับใครเชียร์ไทยธงไทยต้องมาเด็กไทยต้องกลับมาให้ได้ครับเดี๋ยวรอดูเกมสวนของประเทศไทยบ้างครับคอมโบคอมจอยเข้าไปครับตรงนี้ซาเวียพยายามที่จะเบรกผู้เล่นของประเทศไทยก็มีซีซีอยู่ครับลาปูรอเปิดบราเวียนออฟไฟเตอร์พร้อมกับบริยันสไนเปอร์จากเบียทิกเผามาแล้วล็อกหัวคมๆไม่โดนครับมีการตรกัดล้อรับ damage ครับซ้ายมีดาวอัมราจากเขารายครับดาวนิ่งไหลจากซาเวียนินจาจากเทลไลแล้วฟาซาจะไปเปิดครับฟีนิกซ์แต่ไม่ทัน damage ของซาเวีย นินจาจากเทลไลก็ไปเก็บร่างของฟราซ่าไปได้ครับสองเรากำลังจะจบบ้านของประเทศไทยภายในสิบนาทีครับอู้แล้วดูครับเด็กเราครับการตรกัดโดดมาติดดาวฟรังโกพอมือด้านของครอสเบสิกดันอัดเข้าไปแล้วเป็นดาวครอสเก็บร่างของฟรังโกไปได้แฟนนี้ดึงซิลเคเบิลกับโทโรไซครับคาราทิ้งอาเบล่ามาเปิดบราเวียนออฟไฟเตอร์ขัดทันทีจากนินจาดาวแดงจากซาเวียกำลังจะเก็บผู้เล่นของประเทศไทยต่อแล้วแล้วเสียบราเกโตให้กับซาเวียนินจาจากเชไรแล้วฟราซ่าทูน่าเปิดฟินิกยัดสวนเข้าไปแล้วได้มาหนึ่งตัวครับอุ้ยแลกมาแลกกลับไม่โกเหมือนกันครับฟราซ่าของประเทศไทยทูน่าครับ อู้ทูน่าก็ไม่ยอมครับคือ damage แกแรงมากครับฟราซ่าครับต้องระวังให้ดีครับในการที่จะเล่นกับประเทศไทยเราต้องเคลียร์ตัวอย่างฟราซ่าของประเทศไทยออกไปก่อนครับแล้วแฟนนีไปได้ผู้เล่นของประเทศไทยอย่างปราเกโดครับ โอ้โหเก้านาทีครับเก้าต่อยี่สิบเอ็ดครับนั่งสองเราครับโอ้หน้าไหลบอกฟราซ่า the แบกครับตอนนี้เด็กไทยครับคือต้องให้ฟราซ่าเปิด ulti แบบ position ดีๆครับไม่งั้นนี่เล่นยากครับและด้านบนครับครอสโดนลาปูลาปูกดไปครับคิวคอสจากพระไรครับไปเก็บครอสของประเทศไทย โอ้ข้างล่างมาฟรังโก้กับเบียทีครับสไลด์เข้าไปครับ wave กลางกำลังจะดันต่อครับแต่มีนินจาคอยเบรกไว้ครับตอนนี้ทำได้เพียงแค่อยู่ด้านในของประเทศไทยครับเจอเกมไวเกมเร็วของสองลาวเข้าไปครับ ปัญหาของสองลาวคือต้องหาฟราซ่าให้เจอครับส่วนปัญหาของประเทศไทยคือต้องระวังตัวอย่างเบียทิกครับเพราะแรงมากครับ sniper จากเบียทิกล่อลากหัวขมขมโดนไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปฏิบัติถึงขั้นต้องกลับบ้านครับประเทศไทยอุ้ยเบียทิกครับแม่นมากครับแรงจัดครับเบียทิกของสองลาวครับ โอ้ต้องระวังให้ดีครับเพราะ damage กันแรงครับเบียทิกครับคากุระตอนนี้เนี่ยยืนต้องมีการหลบกระสุนของเบียทิกหน่อยล่ะครับสองเราอาศัยจังหวะตรงนี้ครับเปิดใน การเล่นหลออะไรครับในฝั่งของเด็กลาวเดี๋ยวไรจากทีจี โลมิงให้ครับเด็กไทยยังออกไม่ได้ครับฟราซ่ารอเล่นครับฟราซ่าอาจจะต้องการเบียทิกก่อนครับแล้วฟราซ่าเห็นหรือเปล่าตรงนี้อ้าวยังไงเบียทิกต้องระวังแล้วฟราซ่าเข้าโมเข้าไปไม่ได้เบียทิกแต่โดนนะของเบียนของฟรังโก sniper จากเบียทิกเข้าไป สามพันหนึ่งร้อย damage กายภาพเก็บนางของฟราซ่าไปได้ครับประเทศไทยเสียฟราซ่าไปแล้วแล้วพร้อมรอครับคอนซิลของสองเราเข้ามาครับพร้อมที่จะทงกระนำในฝั่งของประเทศไทยแฟนนี้ทอโนไซกับกับซิลเคเบิลปาดมาไล่เก็บงานเสียปาเกโต้ของประเทศไทยฟรังโก้เป็นด้านของแอนฮุกดึงออกมามีทางด้านของครอสครับเรซิ่งดันเคลียร์เวฟนะครับสองเราต้องการปิดเกมและเรียบร้อยเปลี่ยนที่เก็บคอร์สประเทศไทยกำลังจะเสียให้กับสองเราจบไม่จบจบไม่จบยังไงสองเราต้องการปิดเกมและเรียบร้อยเป็นเกมของสปปลาวในเกมที่สองครับ โอ้โห เดือดเกินไปกลายเป็นว่าฝั่งของประเทศลาวครับตีเสมอมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ